โอ้โห รถขนผลไม้คันเบ้อเร่อเลย จะไปที่ไหนเนี่ย โอ้โห
มาชีโอชีวัวิ
มาส
ดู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 
ปู
ดู
ดปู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 
ดูดู เจ้า
ด ถอยหลังเข้า ตูดตูดตูดโอ้โห ที่แท้ก็มาส่งพี่วัวพี่ควายนี่เอง จะเทแล้วนะ จุดจุดจุด ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มโอ้โห
ดูจากแอป
ผลไม้เต็มเลย พี่วัวพี่ควาย โอ้โห ไหน มีอะไรบ้างเนี่ย
มี
องุ่น
มีไออุ่น
เออ มีองุ่น มีอะไรเนี่ยนี่อะไร
มีแอปเปิ้ล
ส้ม
ชมแครอทมี
แครอทด้วยเหรอ อันนี้กล้วย
ไอเบ้าเสือ
อันนี้มะเฟือง
นี่ส้มอันนี้แพร
อันส้ม เออนี่ลูกแพร
อันนี้อันนี้อันนี้ด้วย
กล้วย อันนี้มะม่ว
อันนี้มาม่วงดูดักไปอยู่มา
ง ใช่
ด้วยมาม่วง
อ้าว มากินกันเลย ทุกคน มา โอ้โห ไปกินกัน เดินมากินเลย ว้ามงำงำงำ โอ้โห พี่หมาก็มากินด้วย งำงำงำกินเลยมา
ช้าง
ช้างก็มา มาลายมากินกัน งำงำโอ้อร่อยกันไหมล่ะ งำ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 โอ้โห ว้า โอ้อร่อยสุดๆไปเลย
นั่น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 
อ้าวพี่กวาง กวางก็มาด้วยเหรอ อ้าวล้มเลย
นั่นนั่นนั่น
ขอตัวไปกินผลไม้กันต่อก่อนนะ บ๊ายบายนะจ๊ะ